สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านมาพบกับคำทำนายฝันตามตำราของไทยโบราณกันนะครับ หลายๆคนครับมักจะฝันแบบว่าได้ไปในสถานที่ที่ตัวเองไม่เคยไปนะครับ ตัวผมเองก็เช่นกันนะครับ บางครั้งแทบไม่เคยไปเลย แต่ก็ฝันถึงบ่อยมากๆนะครับ ซึ่งตามโบราณเขาบอกว่าสิ่งที่ฝันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ มันเป็นเรื่องที่อาจจะมาแจ้งเหตุมาเตือนนะครับ วันนี้ผมขอทำนายสำหรับคนที่ฝันว่าได้นั่งเรือ นั่งเรือใหญ่มากนะครับ หรือบางคนก็นั่งเรือข้ามฟาก หมายความว่านะครับ การฝันว่านั่งเรือเนี่ย ในตามตำราถือว่าเป็นฝันที่ดีนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นฝันที่มีโอกาสที่จะทำให้คุณน่ะนะครับ สิ่งที่คุณคิดไว้อยู่ในใจนะครับ หรือตั้งใจไว้มีโอกาสจะสำเร็จสมปรารถนาสูงมากๆ การงานมีโอกาสประสบความสำเร็จ ผู้ใหญ่สนับสนุนให้คอยช่วยเหลือนะครับ นอกเหนือจากนั้นคุณยังมีโอกาสได้รับลาภจากการเสี่ยงโชค อาจจะมาในรูปแบบของไม่ได้ตั้งตัวนะครับ หากใครยังโสดอยู่ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เรื่องความรักของปีนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นเนื้อคู่ หมายถึงคนที่เข้ามานะครับ ก็อาจจะเป็นคนที่เราเอ่อชอบ เจอกันก็รู้สึกว่าคลิกรู้สึกว่าเหมือนรู้จักกันมานานแล้วนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีของของปีนี้นะครับ ในช่วงของที่ฝันนะครับ หลังจากที่ฝันเนี่ยนะครับ การฝันในลักษณะนี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเร็วนักนะครับ เกณฑ์ชะตาดวงเนี่ยนะครับ จะค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน ความสำเร็จโชคลาภ ก็ก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ หากในความฝันเนี่ยคุณเป็นผู้พายเรือข้ามแม่น้ำเองนะครับ เป็นผู้ทำให้เรือข้ามไปเองด้วยด้วยตัวคุณเองอะนะครับ ถ้าถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ถามว่าจะสำเร็จไหม จะสำเร็จนะครับ แต่ว่าตามตำราโบราณก็บอกไว้ว่า คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ อย่าท้อก่อนแล้วกันนะครับ ก็อาจจะมีอุปสรรคเข้ามาขวางบ้างนะครับ แต่ถ้าคุณผ่านมันไปได้ บอกเลยว่าผลลัพธ์นี้เป็นที่น่าพึงพอใจแน่นอนนะครับ แต่ถ้ามีคนพายให้ มีแบบใครไม่รู้จักเป็นบริวาร เป็นคนหน้าตาดีนะครับ มาพาคุณไปข้ามฝั่งนะครับ บอกเลยว่าคุณจะไปอย่างราบรื่นนะครับ ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ฝันนี้ถือว่าเป็นฝันที่ดีพอสมควรนะครับ ก็ไม่อยากให้ทุกคนนะครับ ประมาทว่าเฮ้ยเราฝันดีนะครับ สิ่งดีๆมันน่าจะเกิดกับเราแน่นอนนะครับ ก็อยากให้ตั้งอยู่บนความไม่ประมาทนะครับ อย่าลืมหมั่นสะสมบุญนะครับ ที่สำคัญต้องตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์นะครับ ผู้มีพระคุณ รวยรวยเฮงเฮงทุกท่านนะครับ ส่วนเลขเด็ดเลขมงคลนะครับ ได้แก่เลขห้า เลขสองนะครับ ห้าสอง สองห้า รวยรวยเฮงเฮงทุกท่านสวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านสามารถกดสนับสนุนทางช่องมหาเฮงทีวีได้โดยตรงแล้วนะครับ โดยกดไปที่คลิปใดก็ได้ของทางช่อง จะพบกับสัญลักษณ์ขอบคุณอยู่ใต้คลิปทุกคลิป สังเกตจะเป็นสัญลักษณ์เป็นรูปหัวใจระบุคำว่าขอบคุณ ทุกท่านสามารถเลือกกดสนับสนุนหรือกดขอบคุณทางช่องได้แล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านรวยรวยเฮงเฮงสุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคนนะครับ กดติดตามช่องมหาเฮงทีวี และกดที่รูปกระดิ่งเพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ